คือวันนี้มีแรงบันดาลใจมาพูดนะเอิญหมอมี Facebook แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหมอก็เข้ามาใน Facebook เนี่ยเยอะ วันนี้มีคนหนึ่งก็ชื่อหมอเอก เป็นศิษย์เอกของอาจารย์คมสันนะ แกอยู่ที่ชัยภูมิ แกลงเฟซมาบอกอาจารย์คมสันว่าประเดิมเคสแรกของวันนี้ หมอแผนไทยไม่ใช่แค่นวดนะครับ ยาเราก็มีใช้ เคสนี้วาตะกำเริบในช่องท้องในลำไส้ จัดไปเวชปฏิบัติและตั้งยารักษา ฟังดูงงว่างงงเห็นไหม หมอเลยมาพูดเรื่องนี้เลย วาตะ แปลว่าลม แล้วเราเห็นไหมลมอ่ะ ไม่เห็น ใครเห็นลมบ้างอ่ะ ถ้าไม่มีลมมากระทบตัวเรานะ เราก็ไม่รู้ว่ามีลม แต่ลมมันมีอยู่จริงๆนะ มันไม่ได้มีอยู่แค่ภายนอกร่างกายเรา ในร่างกายเรา นอกร่างกายเรา ในร่างกายเรามีแต่ลมทั้งนั้น ประเทศนี้ชื่อประเทศไทย จึงมียาหอมแก้ลมมาแต่ดั้งเดิม นานละ แล้วประเทศอื่นเขาไม่มีเหรอ หมอไปมาหลายประเทศนะ ไม่มีอ่ะ มีประเทศไทยเนี่ย แล้วทำไมประเทศไทยมันต้องมียาหอมแก้ลม เพราะมันป่วยด้วยโรคทางลม แล้วมันป่วยด้วยโรคทางลมได้ยังไง อ่ะดู ประเทศนี้มันตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร อยู่ในเขตมรสุม ฝนมันเยอะ ก่อนฝนตกเราร้อนไหม ร้อน ฝนตกเย็นแล้วมันเย็นไหม เย็น ร้อนปะทะเย็นมันเกิดอะไร ลม ลมมันก็เกิดขึ้นในตัวเราเหมือนภูมิอากาศข้างนอกดุจเดียวกัน แม้แต่เรื่องฤดูกาลเนี่ย คนไทยยังไม่เรียกฤดูเลย เรียกลม หน้านี้ลมหนาว หน้านี้ลมฝน หน้านี้ลมร้อน ลมทั้งนั้น เพราะเราอยู่ในเขตลม เราจึงมียาหอม แก้ลม อันนี้งงอะสิ แล้วลมมันอยู่ในร่างกายเนี่ย มันส่งผลกระทบยังไงต่อร่างกายบ้าง มันมี เราเรียกลมกำเริบ คือลมมันเยอะเกินไป สอง ลมมันหย่อน คือลมมันน้อยเกินไป สมมุติว่าถ้าเผื่ออาจารย์ลินน้ำชา เอ่อ หมอลินน้ำชานะ ติดคำว่าอาจารย์เพราะเป็นอาจารย์สอนอยู่ห้ามหาวิทยาลัยด้วยเนี่ย เอาลินมาเนี่ย น้ำชาที่อยู่ในแก้วเนี่ยถ้าถ้าสมมุติเราวางไว้เฉยๆเนี่ย ไม่ไปยุ่งกับมันเนี่ย น้ำมันเคลื่อนที่ได้ไหม ไม่ได้ ธรรมชาติของน้ำคือมันอยู่มันนิ่งๆต้องมีพลังงานใดพลังงานหนึ่งไปกระทำมันน้ำมันถึงเคลื่อนที่ได้อย่างเช่นหมอยก อย่างเงี้ย ต้องมีพลังงานหนึ่งไปกระทำพลังงานหนึ่ง แล้วในธรรมชาติอะไรไปทำให้น้ำเคลื่อน ลมไง แล้วลมมันเกิดจากอะไร จากความร้อนกับความเย็นมาปะทะกันเกิดเป็นลมลมดันน้ำอีกทีนั่นคือหลักทฤษฎีเบื้องต้นของการแพทย์แผนไทย แล้วเมื่อเรารู้เช่นนี้อาการทางลมเนี่ยเราจึงประเมินออกมาได้เลย อาการทางความดันโลหิตสูงอาการทางความดันโลหิตต่ำจริงๆแล้วในแผนไทยเป็นเรื่องของลมนะเพราะลมมันไปดันน้ำอ่ะ ให้เลือดมันตีขึ้นข้างบนอ่ะความดันมันเลยขึ้นหรือความดันมันขึ้นมากหรือความดันมันขึ้นน้อยก็ลมอีกอ่ะ สอง ท้องอืดท้องเฟ้อจนเลอเหม็นเปรี้ยวเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปเรียกอะไรกันกรดไหลย้อนเนี่ยหมอไม่รู้จักหรอกคนแต่เก่าก่อนมาเขาเรียกเลอเหม็นเปรี้ยวคนเดี๋ยวนี้เรียกกรดไหลย้อนก็เป็นเรื่องของลมอีกเห็นไหม อีกอันหนึ่งที่ชอบเป็นเป็นกันเยอะเลยเกี่ยวกับลมเนี่ยหมอเรียกลมปะกัง แต่คนทั่วไปเขาเรียกไมเกรน ก็ลมอีกเห็นไหม ถ้าเผื่อเป็นไมเกรนบางคนเนี่ยเป็นไมเกรนกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วไปกินยาชื่ออะไรมันน่าจะเป็นชื่อทางไม่ใช่ชื่อการค้านะเขาเรียกคาฟากอต โรคปวดหัวข้างเดียวอะไมเกรน แล้วก็ไม่หาย แล้วพอเดี๋ยวนี้คาฟากอตมาให้กินเขาบอกอันตรายอีกแล้วเอาแล้วตกลงไอ้ที่กินมาตั้งนานเนี่ยมันเป็นไงล่ะ แล้วก็ไม่หาย ในการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราบอกเลยท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดเลอเหม็นเปรี้ยวกรดไหลย้อนลมปะกังหรือไมเกรนทั้งหมดเหล่านี้คืออาการทางลมทั้งสิ้นอ๋อความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำก็ลมอีก ปวดหัวมึนหัวเวียนหัวหน้ามืดตาลายเดินไปแล้วโงนเงนเหมือนจะล้มทรงตัวไม่อยู่อันนี้มาหาหมอไทยกันเยอะนะไอ้ทรงตัวไม่อยู่โงนเงนเหมือนจะล้มอ่ะ ไปหาหมอฝรั่งหมอฝรั่งบอกน้ำในหูไม่เท่ากันมาหาหมอไทยหมอไทยบอกว่าเออหมอฝรั่งพูดถูกเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันแต่น้ำมันเคลื่อนที่ไม่ได้ แสดงว่าไอ้ที่น้ำมันทำในหูมันไม่เท่ากันได้เพราะลมไปดันให้น้ำในหูไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราแก้ที่ลม ทั้งหมดคือเรื่องของลมทั้งสิ้นและเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย พอมันมองไม่เห็นมันไม่มีมวลใช่ไหมพอไม่มีมวลมันไปชั่งไปตวงไปวัดไม่ได้ฝรั่งไม่สนใจ กูมองไม่เห็น มันชั่งมันตวงมันวัดไม่ได้ แต่ในการแพทย์แผนไทยเราสนใจอย่างยิ่ง เพราะสิ่งที่มีอยู่นั้นถึงแม้ไม่เห็นแต่มีอยู่จริง และสร้างผลกระทบให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้อย่างมากมายมหาศาล แล้วหมอไทยทำยังไงเพื่อจัดการกับลม แล้วมันเกิดจากเหตุใด โอ้โห เหตุที่ทำให้เกิดลม มันมีมากมายนะ หนึ่ง อายุที่มากขึ้น พออายุ สามสิบสอง ปีขึ้นไปเราเรียกปัจฉิมวัยแล้ว ลมจะกำเริบได้ง่าย สอง ถ้าอยู่ในที่ร้อนมากๆ ก็ลมอีกอะ ลมแดดไง เป็นลมแดดไง สาม อันนี้เชื่อป่ะ ฝ้ากระสิวก็ลมอีกอะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม เคยได้ยินไหม ฝ้าแดดฝ้าลมอะ แล้วเรานึกว่าเราไปตากแดดมากไปตากลมที่ไหน ก็อยู่แต่ในห้องแอร์ แดดก็ไม่โดน แดดก็ไม่โดน ลมก็ไม่โดน แล้วมันเป็นฝ้าได้ไง ก็แดดกับลมที่มันอยู่ในร่างกายเรา แดดกับลมที่อยู่ในร่างกายเราอ่ะ ความร้อนมันปะทุออกหน้า ลมมันปะทุออกอ่ะ ฝ้าแดดฝ้าลมอีกทั้งๆที่นั่งทำงานอยู่ในห้องแอร์ ลมทั้งนั้น แล้วหมอไทยเขาจัดการเรื่องลมยังไงรู้ไหม เขาจัดการที่ไฟ หรือความร้อน พอไฟมันลง ลมมันก็ลงตาม เพราะลมมันเกิดจากไฟ มียาอยู่ขนาดหนึ่ง ที่คนโบราณที่คนไทยแต่ก่อนมา และหมอไทยปัจจุบันใช้อยู่ หลายท่านคงรู้จัก เราเรียกยาเขียว กินกันมาแต่เด็กเลย ปู่ย่าตายายกินกันมาเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังมีขายอยู่ในท้องตลาดนะ หลายยี่ห้อ ใช้คำว่ายาเขียวนำหน้า เช่นยาเขียวประสะพิมเสนเป็นต้น แล้วทำไมคนไทยรู้จักยาเขียวกินยาเขียวมาแต่เดิม ยาเขียวมันช่วยลดความร้อนในร่างกายลง พอความร้อนในร่างกายมันลง ลมมันก็ลง อาการปวดหัวมึนหัวเวียนหัว ความดันโลหิตสูง ท้องอืดท้องเฟ้อแน่น มันจะลง ไอ้เรื่องท้องอืดท้องเฟ้อแน่นเหมือนกัน ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไปกินอะไรกัน ขมิ้นชันแคปซูล ถ้าเผื่อถามหมอไทยหมอไทยถามว่าไอ้ขมิ้นชันแคปซูลคือยาไหม หมอไทยตอบเลย ไม่ใช่ สมุนไพรหรือเครื่องยาหนึ่งชนิด เราไม่เรียกว่ายา มันเป็นยาไม่ได้ มันก็คือเหมือนใบไม้ใบหนึ่งเท่านั้นเอง เราไม่เรียกมันว่ายา เพราะนั้นจะไปเรียกคณะขมิ้นชันแคปซูลที่มันใส่อยู่ในแคปซูลว่ายา ไม่ใช่ มันอาจจะดีนะ ในช่วงต้นของการกิน เพราะขมิ้นชันแคปซูลมันลดร้อนลดร้อนหมอไทยเราบอกว่ามันช่วยขับลมกระจายลม สมมุติท้องอืดมาเนี่ยกินขมิ้นชันแคปซูลเข้าไป ลมออกจริงนะ เพราะมันกระจายลมออก แต่คุณสมบัติความร้อนของขมิ้นชันมันยังอยู่ และพอมันเกิดความร้อนก็คือไฟไงพอไฟอยู่เดี๋ยวมันก็เกิดลมตามมามันก็เหมือนงูกินหางอ่ะกินขมิ้นชันแคปซูลก็เหมือนงูกินหางอ่ะ กินเข้าไปลมออกเดี๋ยวลมมันก็เกิดอีกแล้วก็เอาออกอีกกินอีกบางคนกินกันจนตัวเหลืองแล้วมาหาหมอก็มีหมอเคยเจอ ในการแพทย์แผนไทยเราไม่ใช้สมุนไพรหนึ่งชนิดมาทำยาเด็ดขาด มันส่งผลเสียมากกว่าผลดี ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันดีอย่างเดียวมันก่อโทษด้วยเพราะฉะนั้น เวลาท้องอืดท้องเฟ้อมาหมอไม่ได้ให้ขมิ้นชันแคปซูลนะ อ่ะอย่างยาที่หมอเคยใช้มันมีอยู่อันชื่ออากาศบริรักษ์อากาศก็ลมบริรักษ์รักษารักษาอาการลมที่วิ่งวิปริตอยู่ในช่องท้อง แล้วยาหนึ่งขนานของแผนไทยที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยใส่เครื่องยากัน ยี่สิบสามสิบ อย่างนะไม่ใช่หนึ่งอย่าง ไม่ใช่นะ เหมือนกับง่ายๆเหมือนกับเขาทำให้ พี เอช อะค่าความเป็นกรดเป็นด่างอะมันเสมอกันคือ ห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นในการแพทย์แผนไทยเนี่ยเวลาเราตั้งยาขนาดหนึ่งเนี่ย เรามีกลไกมากมายมหาศาล เพื่อไปบำบัดลม อาการทำลมทำได้สองอย่าง คือเอาไฟออกเอาลมออก ไมเกรน เอาไฟออกเอาลมออก ท้องอืด เอาไฟออกเอาลมออก กรดไหลย้อนเลอเหม็นเปรี้ยวเอาไฟออกเอาลมออก แล้วอาการเหล่านั้นก็จะหายแบบเสถียรขึ้น แต่ถามว่ากลับมาเป็นใหม่ไหมเดี๋ยวก็เป็นใหม่ถ้าเผื่อไปอาริยบทเดิมๆทำอะไรซ้ำๆมันก็กินน้ำแบบเดิมๆอ่ะมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น เรื่องลมเนี่ย หมอไทยมักถนัด หมอไทยถนัดอยู่สองอย่างหมอไทยถนัดธาตุอยู่สองธาตุธาตุที่มองไม่เห็น หนึ่งธาตุลม มองเห็นไหมไม่เห็น สองธาตุไฟคือความร้อนไม่เห็น แต่ในศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับธาตุลมธาตุไฟมหาศาล ง่ายๆธาตุลม สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก่อโรค คนไทยกินยาหอม เพื่อแก้ลม แต่คนไทยก็ไม่เข้าใจและกินยาหอมผิดกันทั้งประเทศ ยาหอมที่ขายกันอยู่ในตลาดส่วนใหญ่ แก้ลม ถูก แต่แก้แค่ลมท้องอืดนะ ยาหอมที่หมอเห็นขายใส่ขวดแม่โขงวางกันตามข้างกำแพงวัดสะอาดไม่สะอาดหมอไม่รู้อะ คือยาหอมที่ขายกันในประเทศส่วนใหญ่ราคาสิบยี่สิบสามสิบบาทอะ มันยาหอมแก้ลมแต่ลมท้องอืดท้องเฟ้อ ไอ้ลมที่จะทำให้เป็นลมมันไม่ใช่มันกินไม่ได้นะ เพราะว่ารสของยาหอมชนิดนั้นส่วนใหญ่เขาปรุงด้วยเครื่องยาที่มีรสร้อนลูกกระวานกานพลูอะไรร้อนๆทั้งดีปลีพริกไทยอะไรที่มันร้อนเนี่ย มันแก้ได้แค่ลมท้องอืดท้องเฟ้อแต่ถ้าเกิดลมเป็นลมอ่ะลมจะเป็นลมอ่ะ ลมที่ทำให้หน้ามืดตาลายวิงเวียนมันใช้ยาหอมอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเป็นยาหอมอีกอันหนึ่งเราเรียกยาหอมรสสุขุม คือมันร้อนก็ไม่ร้อนเย็นก็ไม่เย็นมันอยู่ตรงกลาง เพราะว่าเวลาท้องอืดท้องเฟ้อโงนเงนเหมือนจะล้มทรงตัวไม่อยู่เนี่ย ลมที่เกิดมันเป็นลมร้อนแล้วมันอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราวางยารสหมอไทยวางยารสร้อนไม่ได้เขาจะวางยารสสุขุมหรือสุขุมเย็นเพื่อเอาลม